สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม มาที่โคราชนะครับ ก็มาถึงตอนประมาณ9โมงนะครับ พอมาถึง9โมงเราก็ ลงรถ จะทำนู่นทำนี่ แต่ก็เปิดโทรศัพท์ ดูเฟซเช็คเฟซเช็คอะไร แต่พอดีในเฟซก็ขึ้นว่าน้าค่อม ได้เสียชีวิตลงตอน7โมงกว่าๆนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็ฌาปนกิจเลยตอน3โมงเย็นนะครับ ก็รู้สึกเสียใจนะครับผม เขาเรียกว่า เป็น ปูชนียบุคคลที่สร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยที่ได้ดูแกนะครับต้องชอบแกนะครับน้าค่อมนะครับ ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวน้าค่อมด้วยนะครับผมก็ ไม่มีอะไรครับ เสียใจได้แต่คำบอกคำว่าเสียใจแล้วก็ โควิด มันไม่เลือกใครนะครับ ต้องระวังตัวเองนะครับ ทุกครั้งออกนอกบ้าน ต้องสวมแมสนะครับ นี่อยู่ในป่าในเขาก็ยังต้องสวมนะครับเนี่ย อันนี้เว้นระยะห่างนะครับ นี่ห่างกันอยู่2เมตร นั่งคุยกันนะครับ ไม่ได้อยู่ชิดนะครับ นี่ถ่ายนี่คือห่างอยู่2เมตรนะครับผม ดูแลตัวเองนะครับหมั่นล้างมือนะครับผม ทำความสะอาด ทุกครั้ง นะครับ ก็ เราจะผ่านพ้น ไปด้วยกันนะครับ โควิดไม่สามารถจะทำอะไรเราได้นะครับผม
พี่
ครับ
พี่ โดยลำพังนะคอมเนี่ย มีบางคนก็เรียกนายเหยินนะ
ครับผมนายเหยินเพราะว่าฟันแกเหยิน จริงๆแล้วฟันแกเหยิน
คลิป หรือ
แกก็ฝากผลงาน
แกสร้างรอยยิ้ม
แกฝากผลงานไว้เยอะครับใช่ใช่แก
เยอะแยะไปหมดนะ ไม่ว่าจะแสดงเป็นทหาร
คื อถ้าเป็นหนังแนว comedy ตลก
อ่า
ต้องมีแก ทุกเรื่องนะครับ นี่ไม่ได้ว่านะเกือบทุกเรื่องต้องมีน้าค่อม อยู่ในฉาก อยู่ในเนี่ยเป็นตัวแสดงในแต่ละเรื่องอ่ะ ถ้าเป็นหนังตลก
ตลกหน้าตายด้วย
ใช่ครับ
ไอ้คำด่าแกเนี่ยจริงๆแล้วแกไม่ได้ด่านะ
ครั้งสุดท้ายที่ดู สุดท้ายที่ผมดูหนังแกก็คือหลวงตา
ครับ
หลวงตามหาเฮง ที่แกใบหวยนั่นแหละ ดูตลอดครับ ผลงานแกเพราะดูแล้ว คือมันเป็นหนังตลกขบขันดูแล้วเราก็ทำให้เรา ไม่เครียดทำให้เรามีเสียงหัวเราะ คนเราเนี่ยถ้าหัวเราะได้ทุกวันเนี่ยก็ดีแต่ไม่ได้บ้านะครับ ต้องหัวเราะแบบมีสติ <laughs> หัวเราะแบบมีสติเนาะ
พี่ ตัวลำพังพี่เอสแล้ว ชอบอะไรมุกเกี่ยวกับนักคอมมากที่สุดครับผม มุกที่ชอบที่แล้วแบบ
อ๋อที่ดังเลยดังอ่ะ
ครับ
สบายดีนะไอ้สัตว์ <laughs> ครับผม ครับมุกนี้เลยครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่คำด่านะ
ไม่ใช่คำด่าครับคือมัน
ถ้าฟังให้ดีมันเหมือนคำอุทาน
ใช่ อุทานแล้วก็
มันเป็นบุคลิกส่วนตัวนะ
ต้องสนิทอะต้องเป็นคนสนิทกันนะครับเหมือนเพื่อนฝูงเจอกันเฮ้ย
อ่าอ่า เออ
สบายดีนะไอ้สัตว์อย่างนี้ครับครับมันจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> มันเป็นคำน่ารักด้วยซ้ำแต่คือ
คำน่ารักใช่ครับ คน
คำ
เราอย่าไปคิดว่ามันเป็นคำหยาบ
ในตัวคำจริงๆแล้ว
คนที่จะพูดคำนี้ได้มันต้องสนิทกันนะครับ
ไม่
อืม
คำพูดที่ออกมาเนี่ย ถ้าบุคลิกของนครแล้วคำว่าสบายดีนะไอ
ไอ้สัตว์ใช่ครับ
มันเป็นคำแบบเหมือนคำทักทายคำเป็นบุคลิกประจำตัวพี่เขาเลยนะ
ใช่ใช่ เป็น character แก
วันนี้ก็เสียใจนะพี่นะ
นะครับ ครับผมใช่
ขับรถมาก็อึ้งไป
ครับผมวันนี้ในเฟซหน้าเฟซมีแต่
ตอนผมขับรถผ่านมาทาง
ข่าวไว้อะไรแก
ถึง ปากช่องหรือลำตะคองมาพี่เอ็นก็บอกเออ พี่บอกนครไปแล้วผมก็
อืม
อึ้งไปพักหนึ่งนะ
ครับ
อึ้งเพราะว่าเราเป็น เฟซแกเป็น FC แกนะ
ถือก็ถือว่าแกเป็นปูชนียบุคคลน่ะที่สร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยนะครับ
นี่ก็
ก็ ถึงจะไม่รู้จักกันถึงจะไม่สนิทชิดเชื้อถึงจะไม่รู้จักกันโดยส่วนตัวหรือว่าอะไรทั้งสิ้นเนี่ยแต่ว่า ก็ติดตามผลงานแกตลอด แต่แกคงไม่รู้หรอกเพราะว่าแกไปสบายแล้วเหลือแต่เรานี่แหละครับแต่บอก
ช่ วงก่อนที่แกจะเข้าโรงพยาบาลเนี่ยแกก็มีใครกันชัยนะ
ยัง กรรชัยกำเนิดพลอยถาม
กันชัยแบบเอามาออกรายการแบบอะไรนะ
ครับใช่ไม่ได้ออกรายการแค่
แค่อะไรนะ
วิดีโอคอล
ไม่วิวแล้วก็มาออกมารายการอะไรนะช่องดังๆของกันชัยชื่ออะไร
โหนกระแส
อะไรนะ โหนกระแส
ครับนั่นแหละ
แล้วแกก็ถาม
แล้วแกก็ถามว่าสบายดีนะไอ้สัตว์
สบายดีนะเป็นไงบ้างอ
<laughs> เอาเล่นสักกรรชัยหงายท้อง
ยากพูดอะไร
<laughs> กรรชัยหนุ่มกรรชัยหงายท้องเพราะว่าหา
นะ หลังจากนั้นถึงวันนี้ ไม่
ก็
กี่วันเนาะ 5-6 วันนะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ประมาณอาทิตย์กว่าๆอาทิตย์กว่า
ก็ใคร คือจริงๆแล้วทุกคนก็ไปหมด
ๆครับ
แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่านักคอมฝากผลงานรอยยิ้มให้พวกเราไปเยอะแยะ
ไว้เยอะครับเยอะครับหนังตลก ขบคาหนังตลกขบขันเนี่ยต้องมีแกอยู่ในร่วมอยู่ในนั้นร่วมแสดงอยู่ในนั้นครับเกือบทุกเรื่อง
ก็ขอให้ดวงวิญญาณของ
ไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ
ครับ
นะครับก็ ถึงไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็ไปสร้างรอยยิ้มบนสวรรค์แล้วกันนะครับผมให้กับคนที่อยู่บนสวรรค์ได้มีเสียงหัวเราะ
จะต้องฝา
เหมือนกับที่แก
กระลึกจิตใต้สำนึกว่าทุกคนต้องไป
สุดท้ายของชีวิต ไม่มีใครรอดพ้นครับความตายมาแต่ตัวไปแต่ตัวครับผม บางครั้งบางสิ่งบางอย่างคนเรา ที่ขนขวาย ค้นหา แส
ผักกัดติน
วงหาปากกัดตีนถีบเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย ทำทุกอย่างเพื่อสิ่งนั้นแต่สุดท้าย
สุดท้ายแล้ว
เราเอาไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องรู้จักว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอเพียง มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น
ใช้ชีวิตให้มีความสุขเหมือนนาเอสนะเหมือนนาเอส
ใช่ใช้ชีวิต ใช่ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเรา จะไปตอนไหนเพราะฉะนั้น มีความสุขทุกวันทุกวันดีกว่าครับผมไม่ซีเรียสครับหัวเราะได้ทุกวัน
คลิปนี้ไม่ได้ซ้ำเติมไม่ได้อะไร
ครับผม ครับผม
เพียงแต่แสดงความเสียใจ
แสดงความเสียใจแล้วก็ไว้อาลัยให้กับน้าค่อมนะครับผมนะครับแล้วก็ทีมงาน
ไว้อะไร
ของน้าค่อมที่ไม่ว่าจะเป็นน้องแจ๊สหรือว่าน้องบอลนะครับก็ขอให้หายเร็วๆนะครับผม นะครับกลับมาสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเรา เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามบริษัทฮาไม่จำกัด
ไม่มีนาคอมคนหนึ่งนี่ก็
ตอนนั้นก็ขาดน้าโรเบิร์ตไปแล้ว
ตั้งแต่ก่อน นาโรเบิร์ต
โรเบิร์ตก็ยังไม่เท่าไหร่ทีนี้ขาดน้าค่อมไปอีกก็
ชั้นแนวหน้าของเมืองไทยเลยนะ
มัน ชั้นแนวหน้าเออใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ถ้ายังอยู่ที่แบบ ตลกแล้วก็ฮานี่ก็มีใครที่พี่ที่นอกจากนาคอมนอกจากโรเบิร์ตแล้ว ตัวพี่อ่ะ
ก็มีแก๊งสามช่า หม่ำเท่งโหน่ง
เออยังมีหม่ำมีเท่งมีโหน่ง
ใช่หม่ำ
ที่ยังสร้างความหัวเราะให้เรา
ใช่หม่ำเท่งโหน่งครับผมก็ยังอยู่ก็ยังดูใช่
นะ ค อยดูแลตัวเองแล้วก็มีตัวเล็กๆที่เก่งๆชื่ออะไรนะ ตัวเล็กๆอ่ะคนอ่างทอง
คนอ่างทองตัวเล็กๆเก่ง
เล็กๆที่ลูกศิษย์ของนครเนี่ยแหละชื่ออะไรนะ
ๆผมไม่แน่ใจ
ที่ไปอยู่รายการซุปเปอร์เทนน่ะ ที่สัมภาษณ์ชินโจไง
อ๋อ
ชื่ออะไรนะ
น้องโกติ
โกตีก็โอเคนะ
โกติอารามบอยนี่เขาเป็น ลูกศิษย์ของ เอ็ดดี้ผีน่ารักก่อน
อ่า
ก่อนก่อนที่จะมาเป็นโกติอารามบอยครับ
ก็ ตอนนี้เหมือนที่พี่พูดนะถ้าว่าหมดนะโรเบิร์ต
ครับ เหมือนนักคอม
หมดนาคอมแล้วก็ยังมี
คนอื่นที่จะยังสร้างรอยยิ้มได้อีกอยู่แต่ว่า
จงสร้างผลงานต่อไปเพราะว่า
ใช่ใช่ต้อง
ภาวะเศรษฐกิจภาวะอารมณ์เช่นนี้ รอยยิ้มเท่านั้น
มีใช่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะที่จะช่วยผ่อนคลายได้ไม่ให้เราเครียดนะครับผม
ที่จะทำให้ ต่อยอด ครับ
ถ้าเราเครียดมาก
ก็เราเพิ่งไปเจอนง
ๆโหน่งชาชาชาครับที
ชาชาเราก็
่
คือเขาไม่รู้จักเราหรอกแต่เรารู้จักเขานะ
บะหมี่โหน่ง ใช่ใช่เรารู้จักเขา
หม่ำเงี้ย
ผม ผมก็เคยไปที่ร้านบะหมี่โหน่ง
เท่ งก็ ตลกนะพี่เท่ง
เท่งผมเคยเจอเขาแล้วครับที่ตลาดไอ้เท่งวินเทจนะเนาะแต่ว่าผมไปที่ตลาดโหน่งไปกินบะหมี่แล้วก็ได้ถ่ายรูปกับโหน่งชาชาชา
ครับ ผม
เออ
โอเคเหลือ 3คนนี้เหลือหม่ำเหลืออะไร
ครับผม เหลือพี่หม่ำ
ก็ยังสร้างรอยยิ้มให้เราอยู่ก็ขอให้รัก
ใช่ ดูแลสุขภาพครับผม
สุดท้ายนี้นะขอให้ดวงวิญญาณนคร
ครับผม ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับไปสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนที่อยู่บนสวรรค์
เป็นตลกที่เก่งคนหนึ่ง
เก่งใช่ครับไม่รู้หนังสือนะฮะ
เราอ่านมุกไม่ออกด้วยซ้ำ
ไม่รู้หนังสืออ่านบทไม่ได้แต่
ครับ
ออกมา ฮา ครับเป็นตลกอัจฉริยะคนหนึ่งครับถือว่าเป็นตลกอัจฉริยะ
แล้วช่วงเสียชีวิตนี้ ทั้งเพจ ทั้ง Facebook ทั้งอะไร
ครับ
ทุกช่องทุกสังกัดออกหมดเพราะว่า
ใช่ใช่ครับ ต้องไว้อาลัย
ความดีนะเพราะว่าคนมีความสามารถ
ใช่ใช่ ถูกต้อง
ครับ
ครับผม
ก็ขออำลานะครับ
ครับผม
เอาอีกทีหนึ่ง ว่าบุคลิกประจำตัวนาคอม ที่พี่ชอบว่าไงนะ
เอาไว้เจอกันครั้งหน้านะไอ้สัตว์ <laughs> สบายดีนะไอ้สัตว์
สบายดี มีอีกไหม
<laughs> ไม่ได้ด่านะครับ <laughs>
ไม่ได้นะ แต่
ทักทาย
มันเป็น
<laughs> อืม character
character ประจำตัวของนาคอมไป
ใช่ใช่ใช่ character แกครับผม
คนอื่นที่มองมาแล้วก็มี ก็นะ
ครับ
โหนงแท่ง
โหน่งหม่ำเท่งโหน่ง
แล้วก็หม่ำเท่งโหนงที่ยังอยู่
ครับ
ขอให้อยู่และรักษา ความดี
สุขภาพ
รักษาผลงานรักษา
ครับ
รอยยิ้ม
ครับ
หรือทำรอยยิ้มให้พวกเราต่อไป
ครับ
ขอไว้อะไรนะคอมครับ
ครับผม
ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วไม่นานไม่ช้าพวกเราก็จะ
ไปเหมือนกันครับผมไม่ช้าไม่เร็วสวัสดีครับ
ตามไปครับโอเคครับ ครับ ครับ